วันนี้พามาดูปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาชะโอนปลาเซียมนะครับกินอาหารครับนี่ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้เลี้ยงในบ่อปูนแบบนี้นะครับบ่อปูนกระชังบกเลี้ยงได้นะครับแต่ต้องมีออกซิเจนและมีน้ำเปลี่ยนถ่ายนะครับ นี่ครับ สวยงามครับตัวนี้อากาศเย็นก็จะไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่นะครับนี่ครับให้อาหารเช้าเย็นนะครับถ้าให้วันละเวลาก็จะกินอาหารเยอะ เยอะกว่านี้นะครับกินเยอะกินไวกว่านี้อันนี้คือให้เมื่อเช้าไปแล้วนะครับวันนี้เรามาช่วงเย็นก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเหมาะจริงๆช่วงแรกนะครับในการเลี้ยงเดือนแรกต้องให้อาหารที่โปรตีนสูงนะครับโปรตีน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนถึงสองเดือนแรกนะครับเพราะว่าอยู่ในบ่อปูนบ่อพลาสติกอาหารนะครับวิตามินโปรตีนสำคัญสำหรับปลามากนะครับสำหรับปลาที่เลี้ยงในบ่อปูนหรือว่าบ่อพลาสติกนะครับ มันจะไม่เหมือนบ่อดินนะครับบ่อดินยังมีวิตามินมีแร่ธาตุนะครับมีแพลงก์ตอนนะครับในบ่อดินแต่บ่อปูนบ่อพลาสติกจะไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกอาหารที่ดีนะครับได้คุณภาพให้สำหรับปลานะครับไม่ต้องกลัวปลานี้กินอาหารไม่เยอะไม่เปลืองอาหารนะครับผมเลี้ยงยาวนิดหนึ่งแต่คุ้มนะครับคุ้มคุ้มค่าในการรอคอยแน่นอนสำหรับปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาเซียมแบบนี้วิธีการเลี้ยงผมลงให้ดูเยอะมากนะครับผมดูได้นะครับผมหลายๆคลิปผมลงไปให้ดูนะครับที่บอยพันปลา นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางแอปแดงนะครับแอปฟ้า นะครับลงให้ดูเยอะมากทาง ตอกๆอย่างนี้นะครับผม นี่ฮะกินอาหารแบบนี้เลยนะครับตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ นี่ ปลาตัวนี้อายุแปดเดือนใหญ่ๆกันแบบนี้นะครับนี่ฮะราคาดีมากสามารถเพาะและพัฒนานะครับ อ่าตอนนี้ได้กินอาหารเหมือนที่บอกเลี้ยงบ่อดินกระชังบกบ่อปูนเลี้ยงได้แล้ว บ่อดินจะโตไวที่สุดนะครับผม นี่ฮะ การเลี้ยงในกระชังควรแช่กระชังก่อนปล่อยปลานะครับผมเพื่อที่ให้ตะไคร่น้ำและตะกอนดินจับกระชังให้ลื่นก่อนปล่อยปลาเราจะปล่อยพร้อม เราจะลง กระชังพร้อมปล่อยปลาเลยไม่ได้นะครับเพราะกระชังใหม่คมและมีกลิ่นเคมีนะครับอาจจะทำให้ปลาเป็นแผลได้นะครับ นี่ฮะ หน้าหนาวก็จะแบบนี้กินไปเรื่อยๆครับไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเราให้วันละสองเวลานะครับผมถ้าใหญ่ขนาดนี้แล้วเราจะให้วันละหนึ่งเวลาก็ได้นะครับปลานี้นะครับยิ่งใหญ่ราคายิ่งสูงราคายิ่งดีนะครับผมตลาดยังกว้างเป็นที่ต้องการมากนะครับดูครับไซส์ใหญ่ๆกันแบบนี้เลย ปลาเนื้ออ่อนครับลูกพันธุ์พร้อมอาหารปลานะครับผมที่บอยพันธุ์ปลาอ่าศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับผม ระวังมิดด้วยนะครับช่วงนี้มิดระบาดนะครับผมเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้น นะครับบอยพันธุ์ปลามีที่เดียวนะครับผม ไม่มีสาขาสองไม่มีสาขาสามนะครับมีอยู่ในหมู่บ้านละเอตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านใดที่จะเดินทางมาก็เข้ามาที่แมปและพิมพ์บอย พันธุ์ปลานะครับผมวันนี้พามาดูปลา ชะโอนตัวใหญ่กินอาหารกันครับลูกพันธุ์อย่าลืมนะครับช่วงนี้ยังมีอยู่นะครับ นี่ฮะ แบบนี้ครับ สวยงามนะครับ เลี้ยงบ่อปูนก็จะสีแบบนี้นะครับ เลี้ยงบ่อดินก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับบ่อดินก็จะออกสีขาวๆนวลๆนะครับผมปลานี้จะเปลี่ยนสีตามน้ำปลากดเหลืองเราก็มีนะครับผม หน้าฝนจะมีเยอะและหลากหลายหลายชนิดมากนะครับนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ